มาหลบทำไมคะตรงเนี้ยลูก ได้ใช่ไหมพี่เจ ได้ปะ
ได้ดิ
เปิดไมค์ยังไง สวัสดีทุกคนนะคะ
ที่สอง
มาเร็วๆใครรอกางเกงเวสปอยชายป้ายส้มรอรีวิวอยู่ไหม เหมือนเดิมเลยเวสปอยชายป้ายส้มเอาไป 3ขายอีกแต่ว่าเดี๋ยวรอ
จะหมดแล้ว
3,700 บาทราคาเดิมค่ะ ลงใหม่พี่
ไปเลย
ลงใหม่เพิ่งลง เวสปอยนะคะ
เวลาลงเดี๋ยวพี่ซื้อตัว เที่ยวตัวหนึ่ง 3 2
ยังไม่มีนะมีสีเลยจ้าเป๊ะเลย
หายากอีก
เออ สิริ
อุ้ยอ่ะค่ะว่าอะไรสวัสดีค่ะมาสิสายนี้เลยพี่ไบโอ ไม่ใช่พี่ไบโอพี่โมนิก้า <laughs> พี่โมนิก้าไหม สายเวสปอยนะ ตัวนี้ นี่ สวยสวยเลยแหละ นี่ ตัวนี้ นี่เป็นไง
3 2
ยังนะยังไม่หมด ยังไม่หมดเจอตัวนี้ไป เคยเจอไหมถามว่าเปิดน่ะเคยเจอไหมโอ้ ไม่ค่อยเจอเลยนานๆที คาฮาร์ด หนึ่งกลุ่มหนึ่งกลุ่ม <coughs> 5 กระเป๋าพี่5 กระเป๋าครับตัวนี้มาใครรับรีวิวพิมพ์รับรีวิวเด้อ เว้ย วายวายวาย ลีคาโก้ป้ายส้มเขาจะ มีคาโก้ให้ลุ้นเหมือนเดิมพี่จ๋า เอาจริงปะใครที่ดูหนูรีวิวเวสปอยทุกครั้งเนี่ยหนูเจอคาโก้ทุกลูก อยู่ที่ว่าลูกไหนจะเยอะจะน้อย
ช่วยเรา
แต่หนูบอกก่อนนะว่า บางลูกอาจจะไม่มีก็ได้ แต่ที่หนูเปิดรีวิวหนูเจอทุกลูกอยู่ที่ว่าเจอเยอะหรือเจอน้อย นะคะเอารับพี่ดาด้าพี่ดาด้าขอบคุณค่ะ3,700 บาทค่ะ 3,700 บาทกระสอบรีวิวพี่ดารับเนาะขอบคุณค่ะพี่ดา ต่ออีกตัวหนึ่งค่ะลี มีจริงทุกลูกใช่ไหมพี่โมนิก้าเปิดเองก็เจอใช่ไหม เห็นไหมล่ะ ขนาด เปิดเจอตลอดหนูยังใช้คำว่าลุ้นหนูยังไม่กล้าใช้พูดคำว่าผสม มีทุกลูกหรืออะไรนะคะหนูจะใช้คำว่า ต้องลุ้นตลอดขนาดหนูเปิดเจอทุกลูกนะพี่เพราะว่ามันไม่ใช่กระสอบคาโก้มันคือกระสอบเวสปอย ถึงแม้หนูจะเจอก็ตามนะ นี่คือความแบบขายของอย่างแบบตรงจริงๆบอกตรงๆ ลูกค้าไปเปิดก็เจอแหละอยู่ที่เจอเยอะเจอน้อย เอาไปเปิดกันได้นะคะนี่ คาโก้อีกแล้วน้องแรง แรงเลย ประมาณ10ตัวได้ที่เปิดมาใช่ไหมอันนั้นคือลูกค้าเปิดเองเนาะเห็นไหมล่ะ ก็ต้องเอาไปเปิดกันนะ ใครอยากสั่งไปเปิดสั่งได้เลยค่ะ เอาไปเลย 3,700 กระสอบประมาณ100ตัวนะคะ ใครรับกระสอบใหม่ทักเลยมีของพร้อมส่งพี่อย่าลืมพรุ่งนี้วันที่16ร้านหยุดนะใครสั่งของสั่งได้วันนี้หนูจะได้รีบส่งวันนี้ พรุ่งนี้หนูมาได้ส่งของนะพี่พรุ่งนี้ร้านหยุดวันที่16นะ เพราะฉะนั้นใครที่แพลนว่าจะสั่งของพรุ่งนี้ให้สั่งวันนี้นะ Welcome Welcome ใครที่แพลนว่าจะสั่งของพรุ่งนี้ต้องเปลี่ยนมาเป็นสั่งวันนี้นะ ด็อกเกอร์ เพราะว่าพรุ่งนี้ร้านหยุด1วันนะจ๊ะ โอ้โหออก2ตัวเลยเหรอ พี่ดาด้ามาจากไหนไม่รู้นะมาถึงรับเลยแล้วปังเลยพี่ดา นี่ 3,700 บาทค่ะ 3,700 บาทค่ะ อุ้ยพี่ดา ปังแท้ ใครที่จะสั่งนะคะทักแชทเลย เป็นกางเกงเว็บปอยนะคะ มีของเยอะอยู่ลูกค้าส่งได้วันนี้เลย สีดำสนิท คาโก้ครับมาอีกตัวหนึ่งครับ
เจอดีกว่า
คาโก้อีกตัวหนึ่งครับ
ย้าย location เหรอวันนี้
ดูดิอะ แสบแบบ ดูไม่เห็นอะมันเป็นเงา แสงมันลงเยอะ เอ้ย5กระเป๋าไม่ใช่5กระเป๋า6กระเป๋าตัวนี้สวยมากพี่แบบ Dockers แล้วเป็นแบบกระเป๋าตรงเนี้ย ได้ประมาณ100ค่ะพี่100ตัวป้ายกระสอบ100ตัวนะ ป้ายกระสอบ100ตัวค่ะ อุ้ยคาโก้ขาจ้ำ ตัวนี้เป็นคาโก้ขาจ้ำหล่อๆเลยครับ นี่ บางตัวอาจจะมีบ้างขาจ้ำแต่ไม่ค่อยเยอะ โอ้ซาร่าแมน งานดีคุณพี่ เป็นสินค้าขายดีของโกดัง เลย โอ้อันนี้ยังไม่ได้ใส่นะแต่ว่าเขาน่าจะไปเลอะอะไรมา บางทีอะพี่สีเนี้ยมันเลอะง่าย ต้องซักหน่อย เอ้ามียันซาร่ามียันยูนิพี่กระสอบนี้ เฮ้ยเป็นไงล่ะยูนิก็มา พี่ด้ายิ้มเลยนะ พี่ด้ายิ้มเลย ใช่ไหมพี่ด้าไปยัง ด้าโอ้โห รับตั้งแต่ต้นคลิป รับหนึ่งได้เลยคุณพี่ทักแชทนะทักแชทมาเลยรับหนึ่งสั่งได้เลยเดี๋ยวแอดมินแจ้งยอดไป อันเดอร์เฮ้ย พี่ดู ความแบบ ออกของเขา ยังไม่หมด โอ้สีขาวตัวนี้ สีขาวลาบนะคะ น้องลาบ ใครอยากได้มาเลยมาเลยสั่งมาเลยค่ะ เยอะมากไป ติดขาจ้ำมาอีกตัวค่ะ ขาจ้ำบางลูกก็เจอบางลูกก็ไม่เจอนะเพราะว่าปกติเขาจะเป็นขากระบอกนะพี่ หนูต้องแจ้งไว้ก่อนเผื่อลูกค้าไปเปิดแล้วไม่เจอเดี๋ยวจะเอ๊ะทำไมไม่มี <laughs> เนี่ยส่วนมากเขาจะเป็นกระบอกแบบนี้3,700ลูกค้า100ตัวตกตัวละ37 บาท นี่ คะไซส์นะคะ 30-38 บวกลบ ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงบางคนนะพี่น้องผู้หญิงอะเขาไปเย็บเอว ทำเอวเข้าติดขาจ้ำอีกตัว ทำเอวแบบ เป็นเย็บเข้าอะค่ะลูดเข้าให้เป็นเอวเล็กๆแล้วก็เป็นขากระบอกใหญ่อย่างเงี้ย ใส่แบบเท่ๆนะคะ นี่ อันเนี้ยจะใส่ได้ทุกวัยเลยวัยรุ่นน้องๆนะคะวัยผู้ใหญ่ วัยกลางคนอะไรอย่างเงี้ยใส่ได้หมดตัวนี้เท่มากเลยเป็นป้ายหนัง ป้ายหนังดูแบบแพงมาก ป้ายหนังงานดูแพง สั่งกันเลยนะพี่นะส่งวันนี้ พรุ่งนี้16ร้านหยุดนะอย่าลืม บางคนบอกเอ๊ะเดี๋ยวฉันจะสั่งพรุ่งนี้ดีกว่า ไม่ทันนะ งานประมาณนี้ลูกค้ากางเกงเวทพอยต์เนี่ยเปิดรีวิวบ่อย เดือนหนึ่งมีของเป็นร้อยลูกเลยเดือนหนึ่งของเข้าไปหลักร้อยลูกนะคะกางเกงเวทพอยต์ป้ายส้มนะ ใครที่อยากขายอยากได้นะคะสั่งได้ทุกวันไม่ต้องรอรีวิว ทักมาสั่งได้เลยของมีพร้อมส่งนะคะ ของมีพร้อมส่งสั่งได้เลย
ใครเอาอะ
พี่ด้า
เออไปเลย
พี่ดาด้าได้
โอ้โหว่าจริง
พี่ดาด้าได้ครับกระสอบนี้
เขียวได้เลย
สวยเหมือนเดิม Aeropostale <coughs> อันนี้เป็นเหมือนทหารเนาะ
อืม
เขียวทหารพี่
เขียวสวยเลย พี่ดาไปขายที่ไหนนะ
พี่ดาบอกหวานเจี๊ยบนะ ยังไม่หมดนะพี่ H&M ก็มานี่เห็นไหม D เดรฟ
โอ้
Jack and อะไรสักอย่าง Jackson and อะไรไม่รู้ นี่ก็เป็นคาโก้ มีกระเป๋าตรงนี้เหมือนกัน อ้าว CK ก็มานะจ๊ะ ตัว CK ก็มาจ้ะ พี่ดู ปักตรงนี้ ไม่ใช่ปักเป็นโลโก้ CK เนี่ยคุณพี่ดู เป็นเวทบอยที่จริงใจ ขายดีค่ะ ขายง่าย โอ้โห นี่แรงเลย เห็นไหม พี่ดูแล้วกัน พี่ไปคัดแยกนะ หัวผ้า หางผ้า ไปคัดทำราคากันได้เลย โอ้โห แต่ละลงจริงๆ เนี่ยค่ะ งานแบบสีประมาณนี้นะ คุมโทนนะคะ ทั้งลูกก็จะออกโทนนี้แหละลูกค้า ทุกกระสอบไม่ผ่านการคัดนะคะ นำเข้าอัดตรงจากต่างประเทศ เปิดกระสอบลูกค้าเห็นพร้อมกันนะคะ แม่ค้าก็ลุ้นเหมือนกัน ลูกค้าก็ลุ้น <laughs> บางคนเอาไปซักเอาไปรีดสวยเลยพี่ ไปซักรีดสวยเลย เฮ้ย duck head duck head หัวเป็ด duck head เหมียวสองก็พอแล้วเหมียว สองพอ แก็บแก็บแก็บ
อืม อืม
เธอสองพอเลย ไม่ต้องถึงสามอะ เอา duck head ไปให้น้อง
เหนียวต้องยิงให้กลับเลย
<laughs> สองแถวพออู้แก๊ปมาอีกตัวหนึ่งสวยจังสีดำ คลาสสิก ใครเพิ่งเข้ามานะคะ สนใจกางเกงเวทปอยสั่งกันได้เลย
ไม่พอมีอะไร
สวัสดีค่ะ พี่มด สวัสดีค่ะ พี่มดเอาอะไรไหม พรุ่งนี้ร้านหยุดนะ 16 เอาอะไรไหมวันนี้ สั่งอะไรดี <laughs> ไม่หรอกกลัวลูกค้าแบบ สั่งของกันพรุ่งนี้อ่ะ ไม่มี คนส่งให้นะ ไม่มีใครอยู่ด้วย นี่ไง ได้ยัง
นก
หาเทีย
เอาติดนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่เดี๋ยวหนูเลี้ยงให้แคปก่อน น้องข้ามเหรอ
สวย
รับมา
ไม่เป็นไร
แป๊บนึงนะทุกคนน้องเรียงผ้าไม่ทัน
ลายนี้เลย
เดี๋ยวน้องก่อน เฮ้ย มาจ้า เบน
ต้องติดเล่นติ๊กต็อก
เบนปิดพัดลมให้หน่อยปิวแล้ว มาจ้ะกางเกงเวสปอยชายป้ายส้มนะคะ 3,700 บาทเห็นไหมป้ายกระสอบ100ตัวนะคะมีคาโก้ให้ลุ้นป้ายส้มใครสนใจแคปหน้าจอสั่งได้เลยค่ะ